สี่เลยพี่
โอ้นั่นไงโอ้โหเต็มเลย เอ๊ะ
มันมาวะ
มันมาหาพี่เหรอ
ต้องเอาแล้วพี่จังหวะนี้ต้องสับละ
ไม่มันไปฟาร์ม เสียงเท้ามันหายไปไหนอะอ๋อนี่ไง
โอ้ตีโรงงาน
เออ มันไปนู่นละ เอ้าแล้วมันยิงเรียกพวกไอ้สองมึงเรียกสีมากูทำไมเนี่ย มาแล้ว เห็นละ
มีตัวปะ
พี่อยากได้ปืนอัน
หัว
มีดีสองตี
ข้างบนว่ะไม่ถึงอ่ะเราไม่ถึง โอ้พี่จะเอาคาแม่งไม่ได้เฉย
ช่วยด้วย
พี่ไม่มีปืนนะรอแป๊บนึงพี่กำลังวิ่งไปเอาคาพี่กำลัง
บนบ้านดาว
ไปหาปืน
โอ้โหไฟดาวบิน ได้
ชุบได้ปะ
โอ้โหเฮ้ยนัดเดียวเองอ่ะ มันยิงในนัดเดียวเองพี่
อีกละ อ้าวแล้วเขาหลุดได้ยังไงอ่ะอีกคน
เข้าหัว
สวย เหลือพี่คนเดียว
วันนี้
โอเค เราควรไปโรงงานว่าเมื่อกี้มิตตี้ไหม
มารู้ไม่ได้ดูเลย
นั่งไปก่อนแล้วกันเอาตรงๆนะกระสุนเท่านี้สู้ใครไม่ได้หรอกถ้าลงไปอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มหอนาฬิกานั่นแหละ เอ๊ะไอ้ตี้ที่ยิงไหนมันเงียบเลยอ่ะมันไม่เห็นฟาร์มต่อเลย เฮ้ยนั่นไงเจอละ
มันยิงในนัดเดียวเอง
พูดปุ๊บเจอเลยเนี่ย ชุดแดงเนี่ยมันมาคนเดียวเหรอหรืออะไร
สี่เลยพี่
โอ้นั่นไงโอ้โหเต็มเลย เอ๊ะ
มันมาวะ
มันมาหาพี่เหรอ
ต้องเอาแล้วพี่จังหวะนี้ต้องสับละ
ไม่มันไปฟาร์ม คิดว่ามันจะมาไหมแต่ดูทรงมันน่าจะมาทางนี้นะ ไปสักทีไอ้สอง อะไรของมันวะ อดทนทุกคนอดทน มันอยากยิงอยากยิง อ้าว สวย
มีตัวมา
เห็นละ ได้ยินเสียงละ เสียงเท้ามันหายไปไหนอะอ๋อนี่ไง
โอ้ตีโรงงาน
เออ มันไปนู่นละ เอ้าแล้วมันยิงเรียกพวกไอ้สองมึงเรียกสีมากูทำไมเนี่ย
เต็มเลยวิ่งกันมาเต็มเลย ยื้อเฉยไว้ยื้อเฉยไว้พี่ยื้อเฉยไว้
แล้ว มันเรียกตีนมาแล้วมันหายไปอ่ะ
พี่วิวเก็บไอ้วอลก่อนพี่วิวเก็บไอ้วอลก่อน
เก็บไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยินเสียง
เดี๋ยวมันจะเห็นเดี๋ยวมันจะเห็นไอ้วอล
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปแล้ว
เฮ้ยดีนะมันไม่แวะอ่ะ
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา <laughs> ใครขำเนี่ย
เออ <laughs> เอ็งอย่าเรียกส่งติงมาหา
<laughs>
ตี้มันเหรอ
น่าจะตีมาเลย
ไปละกู ไอ้ตี้นั้นมันไปแล้ว
ไปแล้วจ้
อะไรของมันวะไอ้ตี้นี้ไอ้ที่โรงงานเนี่ยมันมายิงเรียกตี้นี้แล้วมันก็ไป โหดีนะไอ้พวกนั้นมันไม่แวะป้อมน่ะจำไว้นะมันใส่ชุดอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้คุ้นๆนะเจอแน่เจอข้าแน่ไอ้สอง ท่องนะโมเลย <laughs> ทำบุญวัดไหน หลังไมค์ได้ทุกคนช่วงนี้ทำบุญสงกรานต์นะคะ คาถาพรางตัวขุนแผนแต่ไม่สามารถลบกลิ่นกายของแม่วันทองได้ ทำไมคอมเมนต์ไม่เลื่อนขอบคุณพี่วิวเหมือนขุนช้างหัวล้านพุงพุ้ยอะนะ อันนั้นไหนอันนั้นไหน
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
หาเหรียญไม่เจอว่ะ ขอเหรียญเดียวเสกคาถามหาลันจวนก่อน แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมานะพี่ว่าเขาส่วนมากเขาฟาร์มผ่าน
24คนแล้ว
ๆขอบคุณ50ดาวหนูก็ชื่อไนท์เอาเหรอโอ้โหทำไมต้องโชคร้ายมาชื่อเหมือน
ใช่ครับชื่อไหนมักจะหลอกทุกคน
ไก่กุ๊กกุ๊ก เป็นผู้หญิงชื่อไนท์เท่โคตรทำไมพอชื่อไนท์มันไปอยู่กับไนท์มันไม่เห็นเท่เลยวะทุกคน
เนี่ยโอ้โห
ไม่เจอเหรียญจริงๆนะเนี่ย
แลกยาเลยพี่ไม่ใช่เด็ด
วงอยู่บีมา
กลางวงได้ ดูเอ้ยรถ
อ้าวชิบหายแล้วเปิดไม่ตายด้วย ลามุย
ไม่มีเกาะด้วยมันยิงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอเคนะเกาะเรียบร้อย
วงมาแล้วอ่ะ
ยามีกี่กล่องอะพี่
7
รถมีไหมลงรถอะ
มีกระบะซิ่ง ถ้าป้อมนั้นมีตัว เท่ากับตุย รถอืดมากเลยสวัสดีตอนเช้าน้องเก้ง
รถมันขี่ได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่มันอืด เฮ้ยป้อมซ้ายหรือป้อมนี้ดี
ปั๊มนี้พี่ปั๊มขวามือ
ป้อมนี้มันไม่อยู่แล้ว มีตัวป่ะ
ไม่มีตัวเลย อยู่ได้
ไม่บางทีมันชอบออกตัวมันชอบมาช้าเว้ย <laughs>
ไปแล้วครับเห็น airdrop ครับจังหวะนี้
เดี๋ยว airdrop มันต้องเก็บก่อนเดี๋ยวจะตายเพราะ airdrop นั่นแหละเอ้ยไม่มีอะไรเลยว่ะ ป้อมซ้ายอยู่ป่ะทุกคนไม่อยู่เนาะ อยู่ในวงป่ะวะ
ปั๊มนี้อยู่ในวง
อยู่ป้อมซ้ายก็อยู่ในวง
ปัมไม่วอลเลยพี่ปั๊มไม่วอลเลย
ไอตัวนั้นมันต้องเข้าวงป่ะที่พี่ยิงมันเมื่อกี้ ป้อมซ้ายก็อยู่ในวงนะป้อมซ้ายดูปลอดภัยกว่าป้อมนี้ดูยิงยากอะ
ปั๊มนี้เราวิ่งง่ายกว่าพี่
วงมันไม่น่าจะมาทางเราอ่ะพี่ว่า ลุ้นเนาะทุกคนเนาะ ไอตัวเศษนั้นมันอยู่ไหนวะ ที่พี่ยิงมันอะ
ที่หนึ่งอยู่แล้วพี่ทำได้อยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้
ก็ไม่เป็นไร
ผมขออนุญาตเตะออกแขนได้ไหม
โอ้โห สรุปแคนใครครับน้อง
แขนพี่ไง มีไอวอลมีกี่ลูกพี่
6-6ขึ้นไปเลยดีไหม
ยังเราลงบีบมาถึงก่อน
เลือดมันร้อน
พี่ก็ร้อนทุกตาแหละ
แต่พี่ไม่ตายนะครับน้องเฮ้ยยิงนะ
ยา มันดาวนี่หว่าพี่
เอ้า ชิบหายละ
ทำมันเลย
ไปละต้องลงอ่ะมันก็รู้ดีว่าพี่อยู่บนป้อง
ลงลง ใช่ไง
พี่เป็นลาดมันมา
เล่นห้องน้ำได้พี่
ปั๊มปะ อ๋อห้องน้ำตรงโล่งๆเหรอ
นั่นแหละปั๊มมาแหละ
ปั๊มอยู่ไม่ได้
นิดเดียว
เอออยู่ในนิดนึง
นั่งนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไง
เนี่ยนะ
เนี่ยใช่นั่งตรงนี้ก่อนไงรอวงมาแล้วเราค่อยออก
<laughs> จำวันนั้นได้ไหมที่มันมีคนนั่งนิ่งๆ
<laughs>
ขึ้นไปข้างบนไหมพี่ว่าข้างบนน่าจะดี
รอวงบีบอะเราค่อยวิ่งไปพร้อมวงดีกว่า
ยาดาดาดำ
เราวิ่งข้างบนยิงฟรีได้ยิงตัวข้างล่างแต่คานี้แรงจริง
ก็ชื่อว่าคาไงคาที่คาชุด คามุย
คืออะไรคา
พี่วิว
อุ้ยตกใจ
สู้ๆพี่วิวสู้สู้
ได้เพื่อนน้องแฟร์พี่จะเอาที่หนึ่ง
เฮ้ยเสียงอะไรอะพี่ เสียงมีคนตายนะ
พี่วิวสู้สู้
ใช่เหรอ
โอ้ยเหมือนตัวเองมีชีวิตรอดอยู่แล้วนะ
<laughs>
เออใช่พี่ก็กำลังจะพูดเลย มันยิงกันข้างล่าง
อุ้ยอุ้ยข้างหน้า
ที่หนึ่งอยู่แล้วพี่ไม่ทำให้เราผิดหวังหรอก ยิงฟรีได้พี่
รออยู่รออยู่
สับสับฟรีเลยอะ
วิ่งมาออกห้องน้ำมา ไม่ซ้ำไม่ได้ว่ะ เฮ้ยยา เอ้าไม่ออกกระสุนหมดไอ้บ้า กระสุนพี่หมดเหลือ2 นัด
เฮ้ยที่หนึ่งจริงอะเนี่ย
ที่หนึ่งอะไรกระสุนเหลือ2 นัด
เก็บศพไปเก็บศพ ตัวนั้นนะ ลิงสักนิดนึงก็ยังดี
โอ๊ย
เออสวยพี่สวย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เจ็บปะดิ
ไม่เห็นไม่มีใครเห็น
มันเจ็บมันเจ็บ
ไม่ไม่มีใครเห็น
มันเจ็บ
ไม่มีใครเห็น
ดีนะไม่ใช่M79
เฮ้ย
เอากระสุน
ได้ที่น้ำตาไหลกระเป๋ามาฝุ่นเข้าตาเธอสวยป่านนี้นะเรือหาไม่กัน
ตายพี่ยังไงมันก็ตายมันตายหมอก
คิดผิดแล้วบักลาทิมนางฟ้าไปหาฉันนี่ อุ้ยอุ้ยหลัง
ชะนีมันไม่ตายสักทีอ่ะ
ตายหมอก
ยังมันยังไม่ตาย
รอรอรอให้มันตายก่อนรอค่อยบวก
มันไม่ตายมันอยู่ข้างล่างพี่เนี่ย
พันยาก่อน พันยาสวย
ไอ้บอมหมด
<laughs> ลูกกระสุนก็หมด
แต่คือร้องเพลงมวนแท้เอ้ยมันมาจากความรู้สึกล้วนๆ
ชะนีมันจะเอาพี่อ่ะ ไม่โดนสักนัด
มันตีเดียวกันเหรอ
ไม่มันคนละตี้พี่อยู่หลังต้นไม้แล้วกัน เออยิงกันสิกระสุนหมดอะไรก็หมดเอาไงดีทุกคน ปั๊มยา
ย่อย่อพี่ย่อย่อ
มันน่าจะยิงพี่ดูทรงแล้วอะ
โอ้ไม่งั้นนะที่หนึ่งเลยนะเนี่ยจริง
เออดีกระสุนหมดอะ
ต่อย
<laughs> ไม่เคยจนอะไรขนาดนี้มาก่อนได้ที่สองได้ไงก็ดูเอาแล้วกันนะโอ้โหเลยโอ้โห ก็ดูเอา <laughs> นี่ฮะมีกระสุนนะ
จีบน้องหน่อย
คือผู้หญิงอีผู้หญิงนะมันไม่ยอมตาย
บวกออกแล้วจ้า
แล้วผู้หญิงนะมันยอมตายพี่จะเก็บของมันไงเป็นยังไงโคตรโหดอ่ะ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับน้องๆ <laughs>